อ๋อม สกาวใจ
อ่า
ก็วิพากษ์วิจารณ์การทำงานของภาครัฐ โดยเฉพาะกับสิ่งที่เธอวิจารณ์คือเรื่องของปัญหาโควิดโดยเฉพาะเลยนะคะ แต่ว่ามีเกรียนคีย์บอร์ดค่ะ เข้าไปด่าเธอแรง
อืม
ล่าสุดก็เลยไปพร้อมกับทนายแจ้งเอาผิดเกรียนคีย์บอร์ดค่ะ ดูไม่ออกเลยเนี่ยจะให้บอกอายุคุณอ๋อมไหมเนี่ย
<laughs>
คุณอ๋อมหน้าเดิมมากอะ
เออเนี่ยสวยมาก
สวยมากคุณอ๋อม 45 แล้วนะ
ไม่น่าเชื่อเลย
เหมือนถูกสตาร์ไว้20 ปีมาแล้วอะ
เออ
โอ้อันนี้หลักฐานนะคะ มาพร้อมกับทนายคุณวิเชียรชุบไทยสงฆ์ค่ะ ไปหาพันตำรวจเอกรัฐศักดิ์รักสลามค่ะ เป็นท่านรองผู้บังคับการน.3 นะคะ นี่โชว์หลักฐานเลย น่าจะหลายคนอยู่เหมือนกัน ตลอดเดือนที่ผ่านมาใครตาม IG จะเห็นค่ะ ว่าเธอโพสต์วิพากษ์วิจารณ์การทำงานอยู่แล้วล่ะค่ะ แต่ก็มีข้อมูลหลักฐานอะไรที่เธอนำมาจากทางด้านข้อเท็จจริงในข่าว
ครับ อ่าอ่า
แล้วก็มาใส่มุมมองส่วนตัว แต่ก็วิจารณ์กันไป
ครับ
ทีนี้บางคนเข้ามาด่าเธอถ้อยคำไม่ดีหยาบมาก
อืม
แล้วก็ด่าถึงครอบครัวเลยนะคะ มีอยู่4 คนค่ะ ก็เลยขอแจ้งข้อหาหมิ่นประมาทโดยการโฆษณาน่าจะมีข้อหาอื่นด้วยนะ
อืม ครับ
ก็ยืนยันว่าไม่ได้มีเรื่องโกรธแค้นกันมาก่อน โดยจะเรียกร้องค่าเสียหาย เท่าไหร่รู้ไหมคะ
เท่าไหร่ครับ
หลักล้านค่ะ
อืม
ดาราแจ้งเอาผิดเกรียนเนี่ยไม่ต่ำกว่าล้านสักคนเลยนะคะ
จริงครับ
ฟังหน่อยค่ะ
คือจริงๆแล้วอ่ะเข้ามาแสดงความคิดเห็นได้นะแต่ว่าถ้าเกิดว่า พูดด้วยอารมณ์แล้วก็เรื่องแบบ ที่มันรู้สึกว่ามันไม่ใช่มันไม่ตรงอะไรอย่างเงี้ยเราก็รู้สึกว่ามันไม่ได้มันคือหมิ่นประมาทแล้วอะแล้วที่สำคัญเลยคือว่าที่เราต้องมาแจ้งความเนี่ยเพราะว่าคือเขามีการท้าทายเรามาแล้วก็พูดถึงว่าตำรวจจับเขาไม่ได้ด้วยท่านรัฐมนตรีก็ไม่มีใครทำอะไรเขาได้ด้วยเราก็รู้สึกว่าเราอยากจะเจอเขาเหมือนกันว่าเขาเป็นคนใหญ่คนโตจากไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ <laughs> ก็เลยงงค่ะก็เตรียมเงินไว้ละกันเพราะว่าไม่รับคำขอโทษเป็นคำพูดหรือกระเช้านะคะ
ชัดเจน
ชัดเจนเพราะว่าคนที่มาคุกคามเธอนี่โพสต์ยาวเหมือนกันนะแล้วบางคนเนี่ยลามไปถึงขนาดว่าอุ้ยสามีคุณอ๋อมเหรอเป็นนักค้ายาเสพติดโอ้ไปกันใหญ่ฮะความเสียหายมันเกิดขึ้นเยอะแล้วก็มูลค่าความเสียหายต่างๆเนี่ยไม่ใช่ว่าใครจะเรียกก็ได้เป็นล้าน2ล้านนะครับมันขึ้นอยู่กับชื่อเสียงด้วยถ้ามันส่งความเสียหายกับบุคคลนั้นๆที่ถูกกล่าวหาแล้วปกติเขาทำมาหาได้กันโอ้โหดาราเราก็รู้อยู่
ใช่
รับกันเป็นหลักล้านขึ้นไปเนี่ยนะฮะก็โดนฟ้องไปครับอย่างต่ำรายหนึ่งอะล้านหนึ่งแหละครับ
4 รายด้วยกันนะ
ครับ
ข่าวช่อง8ครบเครื่องเคียงข้าง